สมศรีเหมารถตู้มาจากบ้าน 5,500 เจ้า บอกให้มันจอดตรงไหน บอกให้เขาจอดตรงไหนเขาก็จอดให้นะ อันนี้ก็เลยก็เกรงใจมันเหมือนกันแหละ ก็จอดวัดพนัญเชิงเหรอ แล้วก็จอดตลาดน้ำอยุธยาเจ้า เพราะว่าแม่ย่ากับพ่อปู่ก็ไม่ค่อยได้เที่ยวไหนเนาะ ก็เลยแวะ อันนี้วัดพนัญเชิง สมศรีก็เคยมาเหมือนกันครั้งแรกเจ้า ตอนนี้มาอัดเสียงอยู่ในห้องน้ำ เสียงก็จะก้องๆหน่อย ในห้องคุณสามีมันก็อู้โทรศัพท์อยู่ กว่าจะมีเวลาปอค่ำปอมืด ความจริงสมศรีมาถึงอยุธยาตั้งแต่ 11 โมงเกิ่งแล้ว ถ้าสมมุติว่าเราไม่แวะตรงไหนอ่ะ ก็ถึงลาดกระบังนานแล้วล่ะเจ้า เพราะว่าพักที่ลาดกระบังเนาะ แต่ก็ขอคนขับรถเปิ้น ขอคนขับรถให้เขาแวะให้ เขาก็แวะให้เที่ยวนะ คนขับรถนิสัยดีมาก ใครสนใจก็ทักมาได้ ทักมาถามเบอร์โทรศัพท์ได้นะเจ้า จากสนามบิน เขาก็มาจากกำแพงนั่นแหละ มารับเราที่สนามบินนั่นแหละ เที่ยวเดียวนะ รวมทุกอย่าง ซื้ออะไรให้เขากินเขายังไม่กินด้วยซ้ำ แต่น้ำใจของเราเป็นคนไทยอะเนาะ สมศรีก็ให้เขาไปเพิ่มไปเล็กๆน้อยๆ แต่ไม่ขอบอกนะว่าเท่าไหร่เนาะ ความน้ำใจของเขานั่นแหละ เราก็ซื้อข้าวให้เขา แต่เขาก็ไม่กิน <laughs> ซื้อข้าวเขาก็ไม่กิน ก็เลย ก็ตามนั่นแหละเจ้า ก็ขอบอกรายละเอียดกันแล้วกันเนาะ เขาจ่ายทุกอย่างนะ เราไม่ต้องจ่ายอะไร เราจ่ายแต่ค่ารถ ถ้าเรามีน้ำใจเราก็ให้เขาเล็กๆน้อยๆ ก็ปาครอบครัวอยากแวะตรงไหน เขาแวะให้หมด ถ้าเราไม่รีบนะ เขาก็มีน้ำใจให้เขาเล็กๆน้อยๆ แค่นั้นแหละเจ้า ก็แล้วแต่คนเนาะ อย่างสมศรี สมศรีก็ สมศรีซื้อของก็ฝากแกกลับบ้านอีก <laughs> เพราะว่าฝากแกกลับไปบ้านเจ้า เพราะว่าสมศรีจะขนไปมันก็ยากเนาะ ก็เลยฝากรถแกกลับบ้านไป อันนี้ก็พาป้อแม่ย่าแล้วก็สามี พาทุกคนมาเที่ยวนั่นแหละ วัดพนัญชา วัดอะไรอย่าง วัดอยุธยานั่นแหละ ชวนนั่งรถอะไรอย่าง รถสามล้อ รถรอบเมืองอ่ะ แกก็ไม่นั่ง ละอ่อนก็บ่นั่ง มันฮ้อน นั่งก็บ่นั่ง ก็มาแค่วัดนี่แหละเจ้า แล้วก็ไปแวะตลาดน้ำอยุธยา วัดสวยนะ สมศรีก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน บอกตรงๆว่า บอกอย่างไม่อายเลยว่าครั้งแรกเหมือนกัน สวยมาก วัดเก่าอะเนาะ สมศรีก็ได้ไปห่มผ้าเหลืองหลวงพ่อนะ องค์ใหญ่ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ อันนี้ก็พระรูปปั้นนะ สมัยแต่ก่อน สมศรีก็อู้ไม่ค่อยถูก ถ้าพูดศัพท์ไม่ถูกก็ขอสุมา ขอโทษด้วยนะคะ แต่ยอมรับว่าสวย ครั้งแรกในชีวิตเจ้าได้มา วันนั้นไปกำแพงกะ ศาลหลักเมืองเขาปิด ก็เลยไม่ได้ไปไหน แวะไหนเลย อย่างแม่ย่ากับพ่อปู่ก็หิวข้าว ก็เลยเข้าโรบินสันเลยเจ้า สวยงามนะวัดอะ สมศรีชอบโบราณแบบนี้แหละ แล้วก็ไปทำบุญห่มผ้าเหลือง หื้อพระเจ้า หื้อพระองค์ใหญ่อะ พาเขาเดินรอบๆ คนก็เยอะเหมือนกั๋นเจ้า ส่วนมากก็จะเป๋นต่างชาติเนาะ จาคอบก็อธิบายไปก็ดูไป จาคอบก็ไปครั้งแรก เราเคยไปอีกวัดหนึ่งจำไม่ได้ละ นี่เจ้า ก็จะมีผ้าเหลืองนี่ สมศรีก็ขึ้นไปห่มผ้าเหลือง ครั้งแรกเหมือนกั๋น เขาก็จะมีกระดาษให้แผ่นหนึ่งให้เราท่องคาถา ต๋ามตี้เปิ้นเขียนไว้เนาะ สมศรีก็ท่องคาถาไป แล้วก็จะมีพัดลม แต่มันฮ้อนมากเลยเจ้า มันร้อน เพราะว่าอากาศมันอบอ้าวเนาะ แล้วก็จะมีคนมาจ้วยเรา เอาผ้าเหลืองขึ้นห่มเจ้า
ให้หนูห่มเหรอ อ๋อ ห่มผ้าให้หลวงพ่อ You take video. ก็ไม่รู้เรื่อง มาครั้งแรกแล้วเราก็ไม่รู้ You can go down and cannot see everything. อ๋อ โอเค You take video เร็วๆ quick, quick. โอ้ หลวงพ่อ Can see ไหม โอเค ขอบคุณค่ะ ไป
สมศรีพูดยังไม่อายเลยนะ อันนี้ครั้งแรกตี้สมศรีห่มผ้าเหลืองให้พระ ให้รูปปั้นพระเนาะ แต่สำหรับสรงน้ำพระอะไรอย่างเงี้ยทำตลอด แต่ห่มผ้าเหลืองเนี่ยเพิ่งจะครั้งแรกในชีวิต วันนี้ก็อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ FC ทุกท่าน พูดยังไม่อายเลยจริงๆ <laughs> ไม่เคย อันนี้ก็เป๋นครั้งแรกจริงๆ ดีใจ๋และปลาบปลื้มมากเจ้า สวยมากเห็นไหม สมศรีก็มาครั้งแรกเหมือนกันที่นี่ แล้วก็พาจาคอบขึ้นไปข้างบน ไปเอาตังเหรียญน่ะ โยนลง โยนลงหัวใจเหรอ โยนลงหลุมอะ สมศรีก็ไม่รู้เขาเรียกอะไร แล้วก็วิวสวยมาก ชอบมากค่ะ วัดนี้ สัญญาว่าจะมาอีกนะคะ คนขับรถตู้ก็ใจดีด้วยแหละ เราบอกให้เขาแวะตรงไหนเขาก็แวะให้หมด หลังจากนี้ก็จะไปแวะตลาดน้ำอยุธยา รอติดตามคลิปหน้านะคะสำหรับตลาดน้ำอยุธยา กว่าจะถึงโรงแรมก็คงจะค่ำมืดพอดีแหละเจ้า คนขับรถก็ใจดี ไม่พูดไม่จาเงียบกริบ นิสัยดีมากจริงๆ ยอมรับ อันนี้บรรยากาศวัด ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามนะคะ กรุณากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สมศรีกะ บางทีก็ตอบคอมเมนต์ช้าก็ขอประทานโทษด้วยนะคะ วันนี้มาส่งแม่ย่าละ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ย่าถึงจะขึ้นเครื่องกลับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ